กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ที่กดติดตามก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณมากๆนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ วันนี้ผมก็มาพาชมทะเลหมอกครับบ้านผมครับบ้านฝั่งแดงนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่นี่นะครับหลังภูทำนกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านล่างครับเป็นทะเลหมอก คือสวยงามมากนะครับ ไปดูด้วยกันเลยครับว่าสวยงามขนาดไหนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องแป๋ว Channel นะครับ ก็ ไปดูด้วยกันครับว่าความสวยงามครับ เนี่ยครับ วิวสวยๆนะครับ สวยมากครับ สวยแบบ เป็นทะเลหมอกนะครับ ยามเช้านะครับเนี่ยครับ ความสวยงามนะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ สวยงามมากๆครับ ไม่แพ้ที่ใดเลยครับ ตำบลฝั่งแดงนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเนี่ยครับ อยู่บนหลังภูเขานะครับ ช่วงนี้เป็นบรรยากาศหน้าฝนนะครับ พร้อมมันฝนลงแล้วมันก็มีหมอกอย่างเงี้ยนะครับ น้อยนักนะครับที่จะได้มาเห็นแบบนี้ครับ แบบสวยๆแบบนี้นะครับ ผมก็เอามาฝากชาว YouTube ทุกคนนะครับ ที่กำลัง หาวิวสวยๆงามงามครับ เอาไปทำคอนเทนต์คอนอะไรนะครับ ผมว่าที่เนี่ยนะครับช่วงนี้นะครับก็ สวยงามมากๆนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ มัน ธรรมชาติสร้างมานะครับ คือไม่ได้เราไม่ได้ทำอะไรมานะครับ คือธรรมชาติทำมาจริง ๆนะครับ เป็นหน้าผานะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เป็นหน้าผานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ริมหน้าผานะครับ เนี่ยครับผมก็มานอนค้างคืนทั้งคืนเลยครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะลงกลับบ้านก็เพื่อรอถ่ายคลิปตอนเช้าอย่างเงี้ยบรรยากาศแบบเนี้ยนะครับ จะให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับนะทุกคนได้ชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องแป๋ว Channel นะครับ ก็ผมก็ต้องลาจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็กลับสวัสดีครับผม